เรียนท่านประธาน ท่านผู้เชี่ยวชาญ และสวัสดีผู้ร่วมฟังสัมมนาทุกท่านค่ะ ดิฉันนางสาวอาภานวล ธนศรีสุธารัตน์ นักวิชาการผลิตภัณฑ์อาหารปฏิบัติการ สังกัดกองวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีอุตสาหกรรมสัตว์น้ำ กรมประมง วันนี้จะมานำเสนอเรื่อง การผลิตและคุณภาพของเนื้อปลายี่สกเทศบด โดยงานวิจัยเรื่องนี้มีผู้ร่วมวิจัยอีก2ท่าน คือคุณสุทธินีศรีสัง และคุณวัชรีคงรัตน์ ได้ดำเนินงานวิจัยเมื่อปี 2560 ถึงปี 2561 และได้ตีพิมพ์เผยแพร่เป็นเอกสารวิชาการเมื่อปี 2562 ค่ะ จากข้อมูลการส่งออกผลิตภัณฑ์จากเนื้อปลาบดของไทย เช่นลูกชิ้นปลา ปูอัด และเต้าหู้ปลา พบว่าส่วนใหญ่ใช้เนื้อปลาทะเลบดเป็นวัตถุดิบหลัก อย่างไรก็ตาม ปัจจุบันพบว่าปลาทะเลทั่วโลกมีปริมาณลดลง จึงทำให้เกิดปัญหาวัตถุดิบเนื้อปลาทะเลบดหาได้ยาก และมีราคาแพง สำหรับปลายี่สกเทศนั้น เป็นปลาน้ำจืดที่กรมประมงให้การสนับสนุนในการเพาะเลี้ยง โดยปลายี่สกเทศเป็นปลาที่เลี้ยงง่าย โตเร็ว มีเนื้อเยอะ ไขมันต่ำ แต่มีก้างแทรกอยู่ในเนื้อปลา จึงนิยมนำมาขูดเอาแต่เนื้อผสมกับเนื้อปลาอื่นๆ เพื่อทำเนื้อปลาบดจำหน่าย สำหรับการผลิตเนื้อปลาบดในระดับอุตสาหกรรมนั้นมีหลายขั้นตอนและมีชื่อเรียกแตกต่างกัน โดยการนำปลามาขอดเกล็ด ตัดหัว ควักไส้ แยกก้างและหนังออก แล้วนำไปบดให้มีขนาดเล็กลง เรียกว่าเนื้อปลาบด การนำเนื้อปลาบดไปล้างน้ำเพื่อกำจัดไขมันและส่วนประกอบที่ละลายน้ำได้ เรียกว่าซูริมิสด หรือ fresh ซูริมิ และการนำซูริมิสดไปผสมกับสารป้องกันการเสียสภาพของโปรตีน เช่นน้ำตาลทราย ซอร์บิทอล และนำไปแช่เยือกแข็ง เรียกว่าซูริมิแช่เยือกแข็ง หรือ frozen ซูริมิ ทั้งนี้คุณภาพของเนื้อปลาบดและซูริมิขึ้นอยู่กับหลายปัจจัย เช่นชนิดและความสดของปลา เครื่องมือและเครื่องจักรที่ใช้ในการผลิต และจำนวนครั้งในการล้างเนื้อปลาบด สำหรับการล้างเนื้อปลาบดนั้น การล้างเนื้อปลาบดทำให้ปริมาณโปรตีนซาโคพลาสมิกลดลง ซึ่งโปรตีนซาโคพลาสมิกเป็นโปรตีนที่ละลายได้ดีในน้ำ และไม่มีคุณสมบัติในการเกิดเจล การล้างเนื้อปลาบดยังทำให้เนื้อปลาบดมีปริมาณโปรตีนไมโอไฟบริลาเข้มข้นขึ้น เนื่องจากโปรตีนไมโอไฟบริลาไม่ละลายน้ำ และเป็นโปรตีนที่สามารถเกิดเจลที่แข็งแรงได้ การล้างเนื้อปลาบดสามารถช่วยลดปริมาณเชื้อแบคทีเรีย ไขมัน เม็ดสี และสารที่ก่อให้เกิดกลิ่นไม่พึงประสงค์ เช่นสารฟอร์มาลดีไฮด์ได้ อย่างไรก็ตามจำนวนครั้งในการล้างเนื้อปลาบดของปลาแต่ละสายพันธุ์ส่งผลต่อค่าความแข็งแรงของเจลแตกต่างกัน สุธีราและอมราพรพบว่าการล้างเนื้อปลานิลบดจำนวน 3 ครั้ง ส่งผลให้ค่าความแข็งแรงของเจลมีค่าสูงกว่าการล้าง 2 ครั้ง แต่การศึกษาของนุชนาถที่ศึกษาการล้างเนื้อปลานวลจันทร์น้ำจืดบดเปรียบเทียบระหว่างเนื้อปลาบดไม่ล้างน้ำและน้ำ1ครั้งและล้างน้ำ2ครั้งพบว่าการล้างเนื้อปลาบดส่งผลให้ค่าความแข็งแรงของเจลลดลงอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติ นอกจากนี้มีงานวิจัยที่พบว่าจำนวนครั้งในการล้างเนื้อปลาบดที่เพิ่มขึ้น ส่งผลให้ได้ค่ายิวน้อยลง เช่น การศึกษาของสุวรรณและคณะ พบว่าเมื่อนำปลานิลมาผลิตเป็นเนื้อปลาบดได้ยิว 24% แต่เมื่อนำปลานิลมาล้างน้ำ3ครั้ง พบว่าให้ยิวลดลงเหลือเพียง 12% ค่ะ สำหรับเครื่องจักรที่ใช้ในการผลิตเนื้อปลาบดและซูริมินั้น เครื่องจักรแต่ละประเภทมีหลักการทำงานและประสิทธิภาพที่แตกต่างกัน เช่นในขั้นตอนการบีบน้ำมีการเลือกใช้เครื่องจักรชนิดต่างๆ เช่น เครื่องไฮดรอลิกเพรส ซึ่งเป็นเครื่องจักรที่ใช้แรงกดเพื่อแยกน้ำออกจากเนื้อปลา เป็นการผลิตที่แยกออกเป็นแต่ละรุ่นของการผลิต การใช้เครื่องบีบน้ำแบบเกลียวอัดหรือสกรูเพรส ซึ่งเป็นการบีบอัดเพื่อแยกน้ำออกจากเนื้อปลาด้วยการบิดของเกลียวสกรู มีกำลังการผลิตสูงและเป็นการผลิตแบบต่อเนื่อง ทั้งนี้การผลิตเนื้อปลาบดด้วยเครื่องจักรแต่ละประเภท หรือเครื่องจักรที่มีกำลังการผลิตที่แตกต่างกัน อาจส่งผลต่อเปอร์เซ็นต์ยิลด์และคุณภาพของเนื้อปลาบดที่ผลิตได้ ดังนั้นงานวิจัยนี้จึงมีวัตถุประสงค์เพื่อศึกษาผลของการล้างเนื้อปลา การใช้เครื่องบีบน้ำ และเครื่องแยกก้างละเอียด ต่อร้อยละผลผลิตและคุณภาพของเนื้อปลายี่สกเทศบด ในส่วนของการดำเนินงานนั้น เราใช้เครื่องจักรหลักๆในการผลิตเนื้อปลาบดดังนี้ เครื่องแรกคือเครื่องขอดเกล็ด เครื่องที่ 2 คือเครื่อง deboner เพื่อใช้แยกเนื้อปลาออกจากก้างและหนัง เครื่องที่ 3 คือเครื่องบีบน้ำแบบไฮดรอลิกเพรส ซึ่งเป็นเครื่องที่เหมาะสำหรับการผลิตปริมาณน้อยๆทีละ batch เครื่องที่ 4 คือเครื่องบีบน้ำแบบ screw press ซึ่งเป็นเครื่องที่เหมาะสำหรับการผลิตปริมาณมาก และผลิตแบบต่อเนื่อง เครื่องต่อมาคือเครื่องสเตรนเนอร์ขนาดเล็กมอเตอร์ 2.7 แรงม้า เพื่อใช้แยกก้างละเอียด และเครื่องสุดท้ายคือเครื่องสเตรนเนอร์ขนาดใหญ่มอเตอร์ 4.3 แรงม้า เพื่อใช้แยกก้างละเอียดเช่นกันค่ะ สำหรับการผลิตเนื้อปลายี่สกเทศบด ใช้วิธีที่ดัดแปลงมาจากวิธีของอรวรรณและคณะ โดยนำปลามาขอดเกล็ด ตัดหัว ควักไส้ ล้างทำความสะอาด แล่เนื้อปลาเป็นชิ้น ตัดส่วนท้องและเนื้อดำออก แยกก้างและหนังออกด้วยเครื่อง deboner เนื้อปลาที่ได้นำมาล้างน้ำโดยแปรจำนวนครั้งในการล้างน้ำ แบ่งการทดลองออกเป็น 2 ชุด โดยชุดที่ 1 ผลิตเนื้อปลาบดด้วยเครื่องจักรขนาดเล็ก ประกอบด้วย 3 ตัวอย่าง ได้แก่ตัวอย่าง UWS ซึ่งเป็นตัวอย่างเนื้อปลาบดที่ไม่ล้างน้ำ โดยเมื่อเนื้อปลาออกจากเครื่อง deboner ให้นำเนื้อปลามาผ่านเครื่องสเตรนเนอร์ขนาดเล็กเพื่อแยกก้างละเอียด ตัวอย่างที่ 2 คือ W1S และตัวอย่างที่ 3 คือ W2S ซึ่งเป็นเนื้อปลาบดที่ผ่านการล้างน้ำ1ครั้งและ 2 ครั้งตามลำดับ โดยเมื่อล้างน้ำเรียบร้อยแล้วนำมาบีบน้ำออกด้วยเครื่องไฮดรอลิกเพรส แล้วแยกก้างละเอียดด้วยเครื่องสเตรนเนอร์ขนาดเล็ก สำหรับการทดลองชุดที่ 2 เป็นการผลิตเนื้อปลาบดด้วยเครื่องจักรขนาดใหญ่ มี 2 ตัวอย่าง ได้แก่ UWB ซึ่งเป็นตัวอย่างที่ไม่ล้างน้ำ และแยกก้างละเอียดด้วยเครื่องสเตรนเนอร์ขนาดใหญ่ ตัวอย่างที่ 2 คือตัวอย่าง W1B ซึ่งเป็นเนื้อปลาบดที่ผ่านการล้างน้ำ1ครั้ง แล้วนำมาบีบน้ำออกด้วยเครื่อง screw press แล้วแยกก้างละเอียดด้วยเครื่องสเตรนเนอร์ขนาดใหญ่ เนื้อปลาบดที่ได้นำมาบรรจุในถุงไนลอน PE เก็บในน้ำแข็งรอตรวจสอบคุณภาพ นอกจากนี้ได้ทำการชั่งน้ำหนักเพื่อหาเปอร์เซ็นต์ยิวด้วยค่ะ สำหรับขั้นตอนการวิเคราะห์คุณภาพของเนื้อปลายี่สกเทศบดนั้น ขั้นตอนแรกคือการเตรียมตัวอย่างเจล โดยนำปลามานวดผสมกับเกลือด้วยเครื่องสับผสมอาหารแบบสุญญากาศ จากนั้นนำเนื้อปลามาอัดใส่ในไส้พลาสติก ต้มที่ 2 อุณหภูมิตามเวลาที่กำหนด แล้วทำให้เย็นในน้ำเย็น นำเก็บในน้ำแข็งก่อนนำมาตรวจวิเคราะห์ต่อไป ในการหาค่าความแข็งแรงของเจล ให้ตัดตัวอย่างเจลเป็นท่อน ท่อนละ 25 มิลลิเมตร วัดค่าแรงสูงสุดและระยะทางที่เกิดแรงสูงสุดด้วยเครื่อง Texture Analyzer ใช้หัววัดที่มีหัวกดปลายมนทรงกลม คำนวณหาค่าความแข็งแรงของเจลจากแรงคูณระยะทาง สำหรับการวัดค่าสีให้นำตัวอย่างเจลมาตัดเป็นชิ้นหนาชิ้นละ 3 มิลลิเมตร และทำการวัดสีด้วยเครื่องวัดสีในระบบ CIE และคำนวณหาค่าดัชนีความขาว ส่วนการวิเคราะห์ทางประสาทสัมผัส ทำโดยนำเนื้อปลาบดมาผลิตเป็นลูกชิ้นปลา โดยดัดแปลงสูตรและวิธีการจากกองวิจัยและพัฒนาอุตสาหกรรมสัตว์น้ำ จากนั้นนำตัวอย่างลูกชิ้นมาประเมินความชอบแบบ 9 Point Hedonic Scale ด้านสี กลิ่น เนื้อสัมผัส และความชอบโดยรวม ด้วยผู้ทดสอบที่มีความคุ้นเคยกับผลิตภัณฑ์จำนวน 18 คน สำหรับการประเมินผลทางสถิตินั้น งานวิจัยนี้ออกแบบการทดลองแบบ RCBD และวิเคราะห์ความแปรปรวนและเปรียบเทียบความแตกต่างของค่าเฉลี่ยด้วยวิธีดันแคนที่ระดับความเชื่อมั่น 95% โดยใช้โปรแกรม SPSS ในส่วนของผลการทดลองและวิจารณ์ผลการทดลอง ผลการทดลองแรกคือผลของการใช้เครื่องจักรและการล้างต่อร้อยละผลผลิตของเนื้อปลายี่สกเทศบด ซึ่งพบว่าในการผลิตเนื้อปลาบดด้วยเครื่องจักรขนาดเล็ก การล้างน้ำ1ครั้งมียิว 12% และการล้างน้ำ2ครั้งมียิว 10% ซึ่งไม่มีความแตกต่างกันทางสถิติ แต่พบว่าตัวอย่างที่ไม่ล้างน้ำมีค่ายิว 19% ซึ่งสูงกว่าตัวอย่างที่ล้างน้ำอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติ ทั้งนี้อันเนื่องมาจากการล้างได้ชะล้างไขมันโปรตีนที่ละลายน้ำได้ และเลือดออกจากเนื้อปลา ทำให้น้ำหนักของตัวอย่างลดลง สอดคล้องกับการศึกษาของสุวรรณและคณะที่พบว่าเนื้อปลานิลบดที่ไม่ล้างน้ำมียิว 24% แต่เนื้อปลานิลบดล้างน้ำ3ครั้ง มียิวลดลงเหลือเพียง 12% สำหรับการผลิตเนื้อปลาบดด้วยเครื่องจักรขนาดใหญ่นั้น พบว่าเปอร์เซ็นต์ยิวของเนื้อปลาบดไม่ล้างน้ำมีค่ามากกว่าเนื้อปลาบดล้างน้ำ1ครั้ง ซึ่งสอดคล้องกับผลการทดลองจากเครื่องจักรขนาดเล็ก สำหรับผลของการใช้เครื่องจักรและการล้างต่อคุณภาพของเนื้อปลายี่สกเทศบด พารามิเตอร์แรกคือค่าความแข็งแรงของเจล พบว่าเนื้อปลาบดที่ผลิตจากเครื่องจักรขนาดเล็ก เมื่อเพิ่มจำนวนครั้งในการล้างเนื้อปลาบด จะส่งผลให้ค่าความแข็งแรงของเจลลดลงอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติ การที่ค่าความแข็งแรงของเจลลดลงเมื่อเพิ่มจำนวนครั้งการล้าง อาจมีสาเหตุดังนี้ สาเหตุแรก บทบาทของเอนไซม์ทรานสกลูตามิเนสซึ่งมีอยู่ในเนื้อปลาตามธรรมชาติ โดยเอนไซม์ทรานสกลูตามิเนสสามารถปรับปรุงคุณภาพของเจลให้ดีขึ้นได้ โดยกระตุ้นเอมีนกับโพลีเปปไทด์ให้รวมตัวกัน เกิดพันธะโควาเลนต์ไอโซเปปไทด์ นอกจากนี้เอนไซม์ทรานสกลูตามิเนสละลายได้ในน้ำ ทั้งนี้ตัวอย่างที่ไม่ล้างน้ำเอนไซม์ทรานสกลูตามิเนสจึงไม่ได้ถูกกำจัดออก จึงอาจช่วยให้ตัวอย่างที่ไม่ล้างน้ำมีโครงสร้างของเจลที่แข็งแรงกว่าตัวอย่างที่ล้างน้ำได้ สาเหตุที่ 2 อาจเกิดจากบทบาทของเอนไซม์โปรตีเนส โดยเอนไซม์โปรตีเนสพบได้ในเนื้อปลาตามธรรมชาติ เอนไซม์นี้สามารถก่อให้เกิดการแตกสลายของโครงสร้างตาข่ายโปรตีนในการเกิดเจลได้ และแม้ว่าเอนไซม์นี้สามารถละลายน้ำได้ แต่ยังพบเอนไซม์นี้ในเนื้อปลาบดหลังจากการล้างน้ำ นอกจากนี้เอนไซม์โปรตีเนสทำงานได้ดีที่ pH 5.5 7 และก็ 8.5 ซึ่งในงานวิจัยนี้พบว่า pH ของเนื้อปลาบดล้างน้ำ1ครั้ง และเนื้อปลาบดล้างน้ำ2ครั้งมีค่า pH 6.76 และ 6.86 ตามลำดับ ซึ่งใกล้เคียงกับ pH ที่เอนไซม์นี้ทำงานได้ดี ดังนั้นตัวอย่างที่ล้างน้ำจึงอาจเกิดการทำงานของเอนไซม์โปรตีเนสที่ทำให้เกิดการย่อยสลายโปรตีนในเนื้อปลาบดอย่างรวดเร็ว ทำให้ค่าความแข็งแรงของเจลของตัวอย่างที่ล้างน้ำมีค่าน้อยกว่าเนื้อปลาบดที่ไม่ล้างน้ำ ซึ่งเนื้อปลาบดที่ไม่ล้างน้ำมีค่า pH เพียง 6.49 และสาเหตุที่ 3 บทบาทของโปรตีนซาโคพลาสมิก แม้ว่าโปรตีนซาโคพลาสมิกไม่มีคุณสมบัติในการเกิดเจลได้เอง แต่ก็มีงานวิจัยที่พบว่าโปรตีนซาโคพลาสมิกช่วยส่งเสริมการเกิดเจลจากโปรตีนไมโอไฟบริลลาของปลาแปซิฟิกแมคคาเรล ซึ่งส่งผลให้มีค่าความแข็งแรงของเจลสูงขึ้น นอกจากนี้จิรวัฒน์พบว่าเมื่อเติมโปรตีนซาโคพลาสมิกลงในซูริมิปลาทรายแดง ส่งผลให้ค่าความแข็งแรงของเจลมีค่าสูงขึ้น โดยมีสาเหตุมาจากความสามารถในการยับยั้งการทำงานของเอนไซม์โปรตีเนส ทั้งนี้โปรตีนซาโคพลาสมิกละลายได้ดีในน้ำ ดังนั้นตัวอย่างที่ไม่ล้างน้ำจึงอาจมีโปรตีนนี้เหลืออยู่มากกว่า เป็นผลให้ตัวอย่างที่ไม่ล้างน้ำมีค่าความแข็งแรงของเจลสูงกว่าตัวอย่างที่ล้างน้ำ ในงานวิจัยนี้พบว่าค่าความแข็งแรงของเจลลดลงเมื่อมีการเพิ่มจำนวนครั้งการล้าง สอดคล้องกับงานวิจัยของหลายท่าน เช่น นุชนาถที่ได้ศึกษาปลานวลจันทร์น้ำจืดบดไม่ล้างน้ำ ล้างน้ำ1ครั้ง และล้างน้ำ2ครั้ง พบว่าการล้างเนื้อปลาบดมีผลทำให้ค่าความแข็งแรงของเจลลดลงอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติ และการศึกษาของธนุจาและคณะ ที่พบว่าตัวอย่างเนื้อปลาสวายบดล้างน้ำ2ครั้ง มีค่าความแข็งแรงของเจลต่ำกว่าเนื้อปลาสวายบดล้างน้ำ1ครั้งอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติ สำหรับค่าความแข็งแรงของเจลจากเนื้อปลาบดที่ผลิตได้จากเครื่องจักรขนาดใหญ่ พบว่าเนื้อปลาบดที่ไม่ล้างน้ำมีค่าความแข็งแรงของเจลสูงกว่าเนื้อปลาบดที่ล้างน้ำ โดยอาจมีสาเหตุจากเอนไซม์ในเนื้อปลาและบทบาทของโปรตีนซาโคพลาสมิกตามที่ได้กล่าวไปแล้ว ค่าพารามิเตอร์ต่อมาคือค่าสี ผลการทดลองจากเจลเนื้อปลาบดที่ผลิตด้วยเครื่องจักรขนาดเล็ก พบว่าจำนวนครั้งในการล้างเนื้อปลาบดที่เพิ่มขึ้น ส่งผลให้เนื้อปลาบดมีค่าดัชนีความขาวเพิ่มขึ้น ทั้งนี้อาจเนื่องจากเม็ดสีไมโอโกลบินในกล้ามเนื้อปลาซึ่งละลายน้ำได้ง่ายได้ถูกชะล้างออกไป โดยค่าดัชนีความขาวเพิ่มขึ้นเมื่อเพิ่มจำนวนครั้งการล้างน้ำนี้ สอดคล้องกับงานวิจัยของธนุจาและคณะที่พบว่าเนื้อปลาสวายบดล้างน้ำ2ครั้ง มีค่าเม็ดสีที่ต่ำกว่าเนื้อปลาสวายบดล้างน้ำ1ครั้ง และเนื้อปลาสวายบดไม่ล้างน้ำตามลำดับ และการศึกษาของนุชนาถที่พบว่าปลานวลจันทร์น้ำจืดบดล้างน้ำ2ครั้ง มีค่าดัชนีความขาวสูงกว่าปลานวลจันทร์น้ำจืดบดล้างน้ำ1ครั้ง และปลานวลจันทร์น้ำจืดบดไม่ล้างน้ำตามลำดับ สำหรับผลการทดลองค่าสีจากเจลเนื้อปลาบดที่ผลิตด้วยเครื่องจักรขนาดใหญ่ พบว่าตัวอย่างที่ล้างน้ำ1ครั้ง มีค่าดัชนีความขาวสูงกว่าตัวอย่างที่ไม่ล้างน้ำอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติ ซึ่งถือเป็นผลการทดลองที่อยู่ในทิศทางเดียวกันกับผลการทดลองที่ได้จากเครื่องจักรขนาดเล็ก จึงอาจกล่าวได้ว่าการล้างน้ำสามารถเพิ่มดัชนีความขาวในตัวอย่างเนื้อปลายี่สกเทศบดได้ พารามิเตอร์ต่อมาคือค่าทางประสาทสัมผัส โดยทดสอบจากลูกชิ้นปลาที่ผลิตจากเนื้อปลาบดที่มาจากเครื่องจักรขนาดเล็ก พบว่าตัวอย่างที่ไม่ล้างน้ำมีคะแนนความชอบด้านสีต่ำกว่าตัวอย่างที่ล้างน้ำ1ครั้ง และตัวอย่างที่ล้างน้ำ2ครั้งอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติ แต่ตัวอย่างที่ไม่ล้างน้ำมีคะแนนความชอบด้านเนื้อสัมผัส และความชอบโดยรวมสูงกว่าตัวอย่างที่ล้างน้ำ1ครั้งและล้างน้ำ2ครั้งอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติ สำหรับลูกชิ้นปลาที่ผลิตจากเนื้อปลายี่สกเทศบดจากเครื่องจักรขนาดใหญ่ พบว่าคะแนนความชอบด้านเนื้อสัมผัสและความชอบโดยรวมของตัวอย่างไม่ล้างน้ำมีค่าสูงกว่าตัวอย่างที่ล้างน้ำ1ครั้งอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติ ในส่วนของการสรุปผลการทดลอง สามารถสรุปได้ 3 ข้อหลักๆ ดังนี้ ข้อแรก การผลิตเนื้อปลายี่สกเทศบดด้วยเครื่องจักรขนาดเล็ก โดยใช้เครื่องไฮดรอลิกเพรสและเครื่องสเตรนเนอร์ขนาดเล็ก ได้เปอร์เซ็นต์ยิวของตัวอย่างไม่ล้างน้ำสูงกว่าเปอร์เซ็นต์ยิวของตัวอย่างที่ล้างน้ำ1ครั้งและตัวอย่างที่ล้างน้ำ2ครั้ง ส่วนการผลิตเนื้อปลายี่สกเทศบดที่ได้จากเครื่องจักรขนาดใหญ่ โดยใช้เครื่องสกรูเพรสและเครื่องสเตรนเนอร์ขนาดใหญ่ ได้เปอร์เซ็นต์ยิวของตัวอย่างที่ไม่ล้างน้ำสูงกว่าตัวอย่างที่ล้างน้ำ1ครั้งเช่นกัน ข้อ 2 จำนวนครั้งในการล้างน้ำที่เพิ่มขึ้นของการผลิตเนื้อปลายี่สกเทศบดด้วยเครื่องจักรขนาดเล็ก และเครื่องจักรขนาดใหญ่ทำให้ค่าความแข็งแรงของเจลลดลง แต่ค่าดัชนีความขาวเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติ ข้อ 3 ลูกชิ้นปลาจากเนื้อปลายี่สกเทศบดจากเครื่องจักรขนาดเล็ก มีผลคะแนนความชอบด้านเนื้อสัมผัสและความชอบโดยรวมของเนื้อปลาบดไม่ล้างน้ำสูงกว่าเนื้อปลาบดล้างน้ำ1ครั้งและ2ครั้งอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติ และผลคะแนนความชอบด้านสีของตัวอย่างไม่ล้างน้ำมีค่าต่ำกว่าตัวอย่างที่ล้างน้ำ1ครั้งและ2ครั้งอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติ เช่นเดียวกับลูกชิ้นปลาจากเนื้อปลายี่สกเทศบดจากเครื่องจักรขนาดใหญ่ มีผลคะแนนความชอบด้านเนื้อสัมผัสและความชอบโดยรวมของตัวอย่างที่ไม่ล้างน้ำสูงกว่าตัวอย่างที่ล้างน้ำ1ครั้งอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติ ค่ะ ดิฉันก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้และขอขอบคุณทุกท่านค่ะ